สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิทยาชัยกุล นักกายภาพบำบัด โรงพยาบาลคลองท่อม วันนี้จะมาแนะนำการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยอ่อนแรงครึ่งซีกค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยจากท่านอนเป็นท่านั่ง มีวิธีการดังนี้นะคะสำหรับผู้ป่วยรายนี้จะมีภาวะอ่อนแรงแขนขาด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ วิธีการขั้นแรกนะคะ เราให้เรากางแขนด้านที่มีแรงออกนะคะ จากนั้นให้เรางอเข่าด้านที่อ่อนแรงขึ้นพร้อมกับประคองไว้ และใช้มืออีกข้างประคองข้อมือของผู้ป่วยพาดมาค่ะ และใช้มือของเรานะคะ ประคองบริเวณหัวไหล่และสะโพกของผู้ป่วย แล้วพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยมาค่ะ จากนั้นให้นำขาของผู้ป่วยทั้งสองข้างพาดลงข้างเตียงนะคะ และให้ผู้ป่วยช่วยออกแรงบริเวณให้ใช้ข้อศอกด้านที่มีแรงนะคะ ดันเตียงไว้ และเราช่วยประคองบริเวณข้อไหล่และสะโพกของผู้ป่วยช่วยดันขึ้นมาค่ะ ในการฝึกนั่งในผู้ป่วยที่มีภาวะอ่อนแรงแขนขาครึ่งซีกนะคะ มีวิธีการดังนี้นะคะ ก็คือให้เรานั่งฝั่งด้านที่ผู้ป่วยมีภาวะอ่อนแรง ก็คือในผู้ป่วยรายนี้มีภาวะอ่อนแรงแขนขาด้านซ้ายนะคะ จากนั้นให้ผู้ป่วยนั่งลงน้ำหนักโดยให้ฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะคะ ลงน้ำหนักเต็มฝ่าเท้า และให้แขนด้านที่มีแรงนะคะ พิงกับพิงลงน้ำหนักไว้ และเราช่วยลงน้ำหนักแขนด้านที่อ่อนแรงไว้ เพื่อเป็นการกระตุ้นการลงน้ำหนักที่ฝ่ามือด้านที่อ่อนแรงนะคะ ให้ทำประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีต่อครั้ง ทำทั้งหมด สองถึงสาม ครั้งต่อวันค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยนะคะ จากท่านั่งไปท่ายืนนะคะ มีวิธีการดังนี้ค่ะ ให้เรานะคะนั่งอยู่ฝั่งด้านที่ผู้ป่วยมีภาวะอ่อนแรงนะคะ โดยผู้ป่วยคนนี้จะมีภาวะอ่อนแรงแขนขาด้านซ้ายค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมี หนึ่ง ไม้เท้าสามปุ่มนะคะ และ สอง คือเข็มขัด หรือว่าอาจจะใช้เป็นผ้าขาวม้านะคะ ผูกแทนก็ได้ ในกรณีที่เราไม่มีไม้เท้าสามปุ่ม ให้เราใช้เก้าอี้ที่มั่นคง ตั้งบริเวณด้านหน้าของผู้ป่วยนะคะสำหรับให้ผู้ป่วยค้ำค่ะ วิธีการนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ นั่งโดยลงน้ำหนักเท้าทั้งสองข้างให้เต็ม และให้เรานะคะเคลื่อนข้อเท้าของผู้ป่วยให้อยู่หลังต่อข้อเข่านะคะ โอเคค่ะ จากนั้นให้ผู้ป่วยนำแขนด้านที่มีแรงนะคะ จับบริเวณไม้เท้า และเราทำหน้าที่ในการประคองผู้ป่วยโดยการจับบริเวณเข็มขัดหรือผ้าขาวม้าของผู้ป่วยนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ลงน้ำหนักเท้าทั้งสองข้าง และในข้างที่อ่อนแรงนะคะ ให้เราช่วยช่วยโดยการนำเท้านะคะ ประคองไว้ค่ะ จากนั้นให้ผู้ป่วยนะคะโน้มตัวมาด้านหน้าค่ะ และให้ผู้ป่วยใช้เท้านะคะเหยียบพื้นให้เต็มเท้า จากนั้นให้ค่อยๆยืดขาและยืดตัวขึ้นค่ะ และให้ผู้ป่วยเงยหน้านะคะ มองตรงหลังตรงนะคะ ให้ยืนค้างท่านี้อยู่ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ หากผู้ป่วยไม่สามารถยืนได้นานถึงหนึ่งนาที ก็ให้ผู้ป่วยสามารถลงนั่งได้นะคะ วิธีการลงนั่งคือให้ผู้ป่วยค่อยๆก้มหน้ามาด้านก้มมาด้านหน้าและค่อยๆหย่อนสะโพกลง อย่างช้าๆนะคะ ค่ะ วิธีการฝึกเดินนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ยืนให้มั่นคงก่อน จากนั้นให้เรานะคะจับบริเวณเข็มขัดหรือว่า ผ้าผ้าขาวม้าของผู้ป่วยนะคะ และใช้เท้ากดบริเวณเท้าของผู้ป่วยด้านที่อ่อนแรงไว้เพื่อความมั่นคงนะคะ วิธีการเดินคือให้นำไม้เท้าไปด้านหน้าก่อนนะคะ จากนั้นให้ผู้ป่วยก้าวขาด้านที่อ่อนแรงไปด้านหน้าตามค่ะ และจากนั้นให้นำข้างที่มีแรงตามมานะคะ ลองทำซ้ำนะคะ เอาไม้เท้าไปก่อนและนำข้างที่อ่อนแรงตามไป ค้ำไม้เท้าและนำข้างที่มีแรงตามมาค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ